อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
ค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตกันอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีค่ะของแขกรับเชิญในวันนี้ที่ท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันค่ะ
ครับผมเรายังคงอยู่กับพระอาจารย์นะครับนั่นก็คือพระครูภาวนาคุณวิเทศนะครับเจ้าวาดวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กประเทศแอฟริกาใต้นั่นเองนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วคุณสุชาดามีคำถามอะไรที่อยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ได้เล่าถึงบรรยากาศที่แอฟริกาใต้นะคะถึงความสนใจของธรรมะก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะเพราะว่าพระอาจารย์ไปเนี่ยก็ต้องไปหาเรื่องราวของคนที่มีใจรักในการปฏิบัติธรรมรักในการที่จะสั่งสมบุญร่วมกันก่อนทีนี้เจ้าค่ะพอเริ่มเจอผู้มีบุญแล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จุดเริ่มต้นในการที่จะต้องสร้างสถานที่แล้วเพราะเราเจอคนแล้วก็ต้องสร้างสถานที่เจ้าค่ะในส่วนของสถานที่ของแอฟริกาใต้ที่ใดเป็นที่แรกแห่งการปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
เจริญพรแอนแล้วก็กิมนะตอนที่เรามาที่แอฟริกาใต้เนี่ยเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเป็นเบื้องต้นเพิ่มขึ้นอีกมากเลยเพราะว่าสถานที่นี้เราไม่คุ้นเคยเราก็จึงหาข้อมูลแล้วก็มีการค้นคว้าถึงสถานที่ที่เหมาะสมจนกระทั่งเรามาเจอที่โซนมิดแลนด์จริงๆก่อนหน้ามิดแลนด์เราก็หามาสองที่แต่ว่ายังไม่ลงตัว มาลงตัวที่มิดแลนด์มิดแลนด์เนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ระหว่างสองเมืองหลักของแอฟริกาใต้คือเมืองพริทอเรียซึ่งถือเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองสำคัญของประเทศ แล้วก็เมืองโจฮันเนสเบิร์กอีกเมืองหนึ่งมิดแลนด์เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยทำเลดีมากเหมาะสมที่จะเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่ธรรมะในประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็เลยมาหาพื้นที่ตรงนี้เป็นหลักจนกระทั่งมาเจอบริเวณตรงนี้ที่เป็นที่ตั้งของวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเป็นทำเลที่ดีมากแล้วก็สถานที่นั้นเป็นเป็นบ้านกึ่งออฟฟิศนะเจ้าของนั้นเป็น ผู้เฒ่าสองคนซึ่ง บ้านหลังเนี้ยหรือสถานที่เนี้ยใหญ่เกินไปก็เลยประกาศขาย พวกเราบุคคลของเรามาเห็นเข้าก็เลยสนใจเพราะว่าอยู่ใน ในบริเวณที่เหมาะสมมีซอยที่เข้ามาไม่ไม่ไกลเกินไปกับผู้คนแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปแล้วก็สงบ มีความไม่พลุกพล่าน การเดินทางคมนาคมสะดวกมากแล้วก็ห้องต่างๆก็มี option ที่เหมาะสมที่เราจะทำเป็นวัดได้ในยุคแรกๆตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมปัจจัยกัน บอกบุญกันจนกระทั่งเราได้วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กมาแล้วก็ได้ขยายพื้นที่ต่อมาอีกด้วยได้ขยายพื้นที่ต่อมาอีกหนึ่งหนึ่งแปลงเขาประกาศขายเราก็เลยปรึกษาหมู่คณะก็เลยตัดสินใจซื้ออีกแปลงหนึ่งมาซึ่งพื้นที่เท่ากันเป็น หนึ่งพันสิบแปด ตารางเมตรรวมแล้วเป็น สองพันสามสิบหก ตารางเมตรซึ่งก็ประมาณเกือบสองไร่ซึ่งก็ถือว่ามีทั้งตัวอุโบสถซึ่งเราได้มาตกแต่ง renovate ให้กลายเป็นอุโบสถแล้วก็มีห้องพักเป็นกุฏิของพระได้มีหอฉันได้มีอาคารอุบาสิกามีโรงครัวแล้วพอขยายมาอีกอาคารหนึ่งอีกแปลงหนึ่งเราก็ได้ห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ศาลาจุคนอีกประมาณสองร้อยท่านไว้อีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่คุ้มค่ามากสะดวกมากแล้วก็ทำให้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างมีความสุขแล้วก็สะดวกสบายทุกงานบุญเนี่ยเราจึงไม่ลำบากในการจัดงานเพราะเพื่อนบ้านแถวโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยวัดโจฮันเนสเบิร์กเราเนี่ยเพื่อนบ้านดีมากแล้วก็ support เราทุกๆอย่างเราจัดงานทุกงานเนี่ยเขาก็คอย
อืม
support คอยสนับสนุนแล้วก็มาร่วมงานบุญด้วยนะจ๊ะนี่คือสิ่งที่เราได้
อืม
ต้นทุนที่ดีที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กซึ่งทำให้เราสามารถที่จะปักหลักเผยแผ่ธรรมะและก็มีผู้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์เนี่ยทั้งชาวท้องถิ่นทุกสีผิวแล้วก็ชาวไทยมาทำบุญในวันพระรวมทั้งบูชาข้อพระและงานบุญสำคัญก็มีผู้มาร่วมงานบุญเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลักร้อยท่าน
อืม
จนกระทั่งเราขยายมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยกำลังศรัทธาแล้วก็ความร่วมแรงร่วมใจของพระสงฆ์ทุกๆรูปแล้วก็กัลยาณมิตรทุกๆคนที่อยู่ที่ทั้งประเทศแอฟริกาใต้และทั้งที่อยู่ที่ประเทศไทยและทั่วโลกด้วยจ้ะทำให้เรามีวันนี้อย่างสมบูรณ์ที่โจฮันเนสเบิร์กจ้ะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ พระอาจารย์ครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับ อยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่า พอเราสร้างวัดแล้วครับ พระอาจารย์คนที่นั่นนะฮะโดยเฉพาะคนที่แอฟริกาใต้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามอยู่แล้ว พระอาจารย์มีวิธีผูกสร้างสัมพันธไมตรีอย่างไร มีมิตรจิตมิตรใจร่วมกันอย่างไรบ้างครับทำให้เขามาที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กนะครับ
เจริญพร คุณฮิมนะก็หลวงพี่พอได้ สร้างวัดที่โจฮันเนสเบิร์กแล้วเนี่ย นโยบายอย่างหนึ่งของวัดของเราในต่างแดนก็คือนอกจากสอนสมาธิปลูกฝังเรื่องธรรมะในการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือการเป็นผู้ให้การแบ่งปันหรือ charity ให้กับสังคมคืนกำไรให้กับสังคมด้วยเพราะเราเป็นองค์กรการกุศลเน้นเรื่องการให้การให้จึงเป็นหัวใจหลักของการเปิดวัดในต่างแดนในปัจจุบันนี้เพราะว่าเราอยู่กับเขาเราต้องสร้างชุมชนสัมพันธ์เราต้องมีเพื่อนรอบตัวเราต้องมีมิตรกับทุกๆคนเราจึงได้จัดโครงการแบ่งปันน้ำใจ Sharing is great ในการที่จะให้ โอกาสกับผู้ที่เขาต้องการและขาดแคลนเช่นเด็กที่กำพร้าเด็กที่ไม่มีอาหารการกิน หรือคนที่ไม่มีงานเราได้รวมกลุ่มแล้วก็มีการแบ่งปันสอนสมาธิสอนธรรมะให้กับชุมชนต่างๆที่อยู่รอบๆวัดมากมายโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่มีงานทำเราก็ไปสอนเรื่องสมาธิสอนวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็ปลูกฝังเรื่องการมีงานทำแล้วก็ทำให้ทั้งเด็กทั้งเยาวชนทั้งสตรีในท้องถิ่นเนี่ยได้มีโอกาสในการรับฟังธรรมะแล้วก็ได้มาวัดร่วมงานบุญต่างๆด้วยทั้งมานั่งสมาธิแล้วก็เป็นอาสาสมัครให้กับวัดของเราจากนี้จนกระทั่งเราได้มีการขยายงานต่อมาแล้วก็ได้มีคนเหล่านี้มาเป็นกำลังสำคัญในการจัดงานบุญของเราจนถึงวันนี้เลยจ้ะ
อืม อืม สาธุเจ้าค่ะ
โอ้สาธุครับ
โอ้โฮ การแบ่งปันอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่บอกเลยว่า ยิ่งให้เนี่ยยิ่งได้เลยเนี่ยนะเจ้าคะ แล้วพระอาจารย์ก็ได้นำหลักธรรมตรงนี้ไปปรับใช้นะเจ้าคะ แล้วในส่วนของการที่ญาติโยมนะเจ้าคะ ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญเนี่ยนะเจ้าคะ พระอาจารย์ได้ไปรวมทีม รวม เอ่อ ผู้นำบุญอย่างไรนะคะ ในการที่จะร่วมสร้างวัดหรือว่า เอ่อ บรรยากาศงานบุญที่แบบว่างานใหญ่ๆ ที่ ที่พระอาจารย์ประทับใจอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้แบ่งปันเล่าเรื่องราวสุดประทับใจนี้ให้เราได้ฟังด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
จากญาติโยมคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ยล้วนมีความคิดถึงประเทศไทยคิดถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดถึงวัดวาอารามแล้วที่โจฮันเนสเบิร์กมีวัดไทยวัดเดียวด้วยคนไทยที่อยู่ที่นี่กว่าเรียกว่าทั้งประเทศน่ะ สามพัน กว่าคนเนี่ยก็อยู่ที่โจฮันเนสเบิร์กอ่ะเป็นพันคนต่างทยอยกันมาสั่งสมบุญแล้วก็มาวัดกันเป็นประจำทั้งงานบุญหลักก็คือวันวิสาขะมาฆบูชาอาสาบูชาและวันทอดกฐินแล้วก็งานวันพระก็มากันเป็นประจำงานกฐินที่ผ่านมาก็มีคนไทยมากว่าสองร้อยคนนะจ๊ะแล้วก็งานบุญที่เป็นประเพณีของชาวพุทธก็มากันเป็นร้อยคนแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องทุกวันด้วยมากันด้วย ตัวเองแล้วก็ครอบครัวพาสามีพาภรรยาพาลูกๆแล้วก็พาเพื่อนๆมาด้วยจนกระทั่งชุมชนของเราในการสร้างวัดเนี่ยเราหนาแน่นมากเรามีทั้งคนไทยมีคนศรีลังกามีชาวเมียนมาที่เขาต้องการบุญต้องการมาวัดต้องการฟัง พระสวดมนต์ฟังพระสอนสมาธิสอนเรื่องธรรมะต่างๆเขาก็มาแล้วก็มา ที่จะช่วยเราไม่ว่าเราขาดแคลนอะไรขาดเรื่องแท้งน้ำขาดเรื่องการซ่อมบำรุงเขาก็จะมาช่วยเราหรือจัดดอกไม้ต่างๆก็มีคนที่รักในการจัดดอกไม้รักในการที่จะเปิดโรงทานเวลามีงานบุญหรือนำของที่มาบริจาคให้กับชุมชนคนท้องถิ่นก็มาด้วย
อืม อืม
น้ำพลังแรงของคนไทยแล้วก็คนที่ศรัทธาใน พระพุทธเจ้าศรัทธาในหมู่คณะของเรา ตามแบบนี้นะ
อืม
โอ้นั่นไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธที่เป็นชาวไทยครับแต่กลายเป็นว่าเป็นชาวพุทธที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ไปณที่นั่นจนกระทั่งทราบข่าวมาครับพระอาจารย์นอกจากจะมีที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กแล้วมาสู่การสถาปนาวัดพุทธเคปทาวน์นะครับอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังสักนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องมีการสร้างวัดเพิ่มเนี่ยครับพระอาจารย์
อืม
เจริญพร จริงๆแล้วอ่ะการสร้างวัดที่เคปทาวน์เนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายแรกๆของเราเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเคปทาวน์กับโจฮันเนสเบิร์กเป็นเมืองสำคัญอย่างที่ได้เกริ่นมาตอนแรกเนี่ยแต่ว่าที่เคปทาวน์เนี่ยค่อนข้างหาพื้นที่ยากสักนิดนึงเราก็ใช้เวลาขุดในพื้นที่มาตั้งนานแล้วพอๆกับที่โจฮันเนสเบิร์กเลยเราก็ได้หาแล้วก็ใช้พื้นที่ในเคปทาวน์มาเป็นลำดับลำดับแต่ก็ยังไม่มีตรงไหนที่ลงตัว
อืม
เราพยายามหามาสิบห้าปีจนกระทั่งเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้นำเสนอสถานที่หนึ่งให้กับทางเทศบาลเมืองเคปทาวน์ดูว่าตำแหน่งตรงเนี้ยอาคารตรงเนี้ยที่เป็นอาคารพาณิชย์หลังเนี้ย
อืม
พื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรกับอีกสี่ตารางเมตรเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็น วัดพุทธเคปทาวน์ได้ไหมถามเข้าไปถึงใช้เวลาตอบมาเนี่ยเกือบสามเดือนนะส่งผ่านทนายความจนกระทั่งได้คำตอบจากเทศบาลว่าสถานที่แห่งนี้ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้สามารถเป็นวัดได้สามารถเป็นสถานที่ที่จะใช้ประกอบพิธีกรรมได้สวดมนต์ได้พักอาศัยได้แล้วก็จอดรถได้อย่างถูกต้องเมื่อเราทราบคำตอบจากเทศบาลเป็น ลายลักษณ์อักษรเราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเพื่อให้เป็นวัดพุทธเคปทาวน์จนถ้าเราได้บอกบุญกันมาเนี่ยตั้งแต่ เดือนสามเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนี้เดือนธันวาคมแล้วเนี่ยเดือนที่สี่แล้วแต่ว่าผู้คนทำบุญกันทั่วโลกเลยนะพิธีกรทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย มีผู้เข้าร่วมในการทำบุญเนี่ยกว่า ยี่สิบ กว่าประเทศเลยนะทั่วโลกเลยญาติโยมทั้งเอเชียยุโรปอเมริกาโอเชียเนีย
โอ้สาธุ
ทุกประเทศเลย ยี่สิบ กว่าประเทศได้ทำบุญตรงนี้มาเราได้ทำ record เอาไว้แล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพที่เป็นเจ้าของบุญทุกๆตารางเมตรด้วยตอนนี้เรามี พื้นที่ที่จับจองไว้แล้วเจ็ดสิบ กว่าตารางเมตรคิดว่าเดือนธันวาคมเนี้ย เราจะไปถึงแปดสิบตารางของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับวัดพุทธเคปทาวน์ให้วัดพุทธเคปทาวน์นั้นเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวม ของผู้มีบุญของชาวแอฟริกาใต้ของชาวท้องถิ่นชาวไทยและผู้ที่อยากปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มารวมตัวกันที่นี่ซึ่งตอนนี้ยังต้องการแรงใจแรงปัจจัยและก็กำลังศรัทธาของญาติโยมทุกท่านผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกให้มาเติมเต็มความสมบูรณ์ผู้ให้สถานที่ในการสร้างวัดในการปฏิบัติธรรมย่อมได้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมได้ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขเกิดไปที่ใดก็ได้เจอแต่คนดีบัณฑิตนักปราชญ์ได้อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายตลอดไปตราบทั้งถึงที่สุดแห่งธรรมเลยจ้ะขอเชิญชวนทุกท่านน
ค่ะ
สาธ
ะ
ุ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงบรรยากาศของวันงานทอดกฐินที่วัดพุทธเคปทาวน์ให้เราได้รับชมแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะว่าบรรยากาศของปฐมกฐินในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
น่าปลื้มมากๆเลยหลวงพี่ได้บอกกับทุกคนในงานว่าวันนั้นเป็นวันที่หลวงพี่ปลื้มปิติปลื้มปริ่มที่สุดเลยเป็นวันที่มีความสุขมากๆวันหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ทั้งกฐินวัดโจฮันเนสเบิร์กกฐินวัดพุทธเคปทาวน์เพราะว่าเราปลื้มปิติที่ผู้คนให้ความสำคัญของงานบุญกฐินกันมากเลยทั้งคนท้องท้องถิ่นคนไทยคนพื้นเมืองได้มาร่วมงานบุญเนี่ยที่วัดพุทธเคปทาวน์เนี่ยกว่ากว่าหนึ่งร้อยท่านแล้วยังมีเข้าซูมนะเข้าซูมมาชมพิธีกรรมร่วมกันทั่วโลกเลย อีกสองร้อยกว่าท่านรวมแล้วงานบุญที่เคปทาวน์เนี่ยมีผู้มาร่วมงานสามร้อยกว่าท่านทีเดียวแล้วก็ทุกคนปลื้มปิติยินดีทั้งประธานทั้งประธานรองทั้งผู้มาร่วมงานทุกคนโรงทานผู้ที่มาทำบุญกุศลต่างปลื้มปิติแล้วก็ตั้งใจที่จะมาช่วยกันเติมเต็มความสมบูรณ์ของวัดพุทธเคปทาวน์ให้สำเร็จเพราะทุกคนตั้งใจว่าเราจะมีวัดพุทธเคปทาวน์เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แล้วพระสงฆ์เราไม่ต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันแล้วไม่ต้องเช่าเกสต์เฮาส์อยู่กันแล้วพระสงฆ์จะได้มีที่พักที่เหมาะสมกับท่านท่านจะได้ปฏิบัติสมณกิจอย่างสมบูรณ์มีวัดที่ถูกต้องมีวัดที่สมบูรณ์แบบในการพักอาศัยในการประกอบศาสนกิจอย่างสมบูรณ์เราจะได้ร่วมฉลองกันให้ทันก่อนสิ้นปีนี้เพื่อเราจะได้มีวัดพุทธเคปทาวน์เคียงคู่กับวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กซึ่งได้ปักหลักรออยู่แล้วกว่า สิบห้า ปีจากนี้ไปเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานนะจ๊ะที่อยากให้ผู้มีบุญทั้งหลายทั่วทั้งโลกเลยมาร่วมใจกัน ยึดมั่นในการสร้างบุญสร้างบารมีแม้จะมีวิกฤตต่างๆมากมายถาโถมเข้ามาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาแต่อย่าลืมว่าวิกฤตทุกอย่างนั้นต้องพลิกให้เป็นบุญให้ได้ต้องฝ่าวิกฤตไปด้วยบุญกุศลและบุญกุศลนี้แหละจะพาพวกเราทุกๆท่านเลยไปสู่ความสุขความสำเร็จแล้วก็ทำให้เรานั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้สถานที่อันเป็นมงคลให้สถานที่ที่จะเป็นสถานที่การสร้างบุญกิจวัตถุสิบประการสร้างบารมีสิบทัศให้กับผู้มีบุญทั้งหลายต่อไปบุญนี้จะติดตามตัวเราไปตราบทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลยจ้า
โอ้สาธุ
สาธุ
ฟังพระอาจารย์แล้วอาจหาญร่าเริงครับพระอาจารย์เบิกบานจนเรารู้สึกว่าเราอยากไปที่แอฟริกาใต้ทันที <laughs> อยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ตรงนี้เลยครับในช่วงสภาวะวิกฤตแบบนี้ฮะทั่วโลกก็ปรับตัวสาธุชนก็ต้องปรับใจแล้วพระอาจารย์มีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจหรือยกใจคนที่แอฟริกาเนี่ยให้สามารถฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับแล้วที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีการปรับตัวปรับใจกันอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ในส่วนของที่แอฟริกาใต้ด้วยนะครับ
เจริญพรจ้ะ ปัญหาวิกฤตของโรคระบาดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดมาทุกๆสมัยเราหลีกหนีไม่พ้นเราหลีกหนีเรื่องนี้ไม่พ้นแต่เราทำได้ก็คือเราต้องพยายาม ทำใจของเราอดทนสู้ สู้ด้วยใจใสและก็ใจสู้อุปสรรคต่างๆจะหนักจะมากก็ตามทีให้เรามีสองสองความคิดหรือสองวิธีการที่จะสู้ก็คือหนึ่งใจต้องใส
อืม
และใจต้องสู้ใจใสก็คือเรา นั่งสมาธิกันเราสวดมนต์กันให้ใจเรามีพลังเมื่อใจใสแล้วใจเราเย็นแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะคลี่คลายปัญหาหนักๆก็จะผ่อนคลายลงไปแม้เรายังปราบ โรคระบาดนี้ไม่ได้เรายังปราบที่สุดไม่ได้แต่เราก็ยังทำใจของเราให้มันใสให้มันสว่างให้มันสบายก่อนได้แม้มีวิกฤตก็นั่งหลับตาแล้วก็ทำภาวนาทำสมาธิไปไม่เชื่อมั่นว่าบุญจากการทำสมาธิจะช่วย ทำให้หนักเป็นเบาได้เหมือนที่สมัยพุทธกาลนะจ๊ะที่ไผ่สาลีเมืองไผ่สาลีพระเจ้าก็นำทำคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละไปประทานให้กับชาวเมืองไวสาลีจนกระทั่ง ฝ่าฟันวิกฤตออกมาได้แล้วก็ทำให้ผู้คนกลับมามีทุกอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเหมือนดังเดิมก็ด้วยบุญกุศลของการกระทำที่เป็นมงคลแล้วก็มีเนื้อนาบุญก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระสงฆ์ทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยใจใสจึงสำคัญมากแล้วก็ใจต้องสู้ด้วยสู้ว่าเราต้องมีความหวังความหวังว่าเราจะต้องรอดพ้นจากวิกฤตนี้เพราะทุกวิกฤตนั้นมันมีทางรอดอยู่ทุกความมืดนั้นมีแสงสว่างรออยู่ดังนั้นเนี่ยให้เอาปัญหานี้มาเป็นรากฐานของความที่เราต้องใจสู้สู้ด้วยบุญจ้ะสู้ด้วยบุญทำบุญอะไรได้ทำไปก่อนนะจ๊ะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแบ่งปันทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราทำแล้วเนี่ยจะมีสมบัติจะมีโอกาสมากขึ้นเหมือนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีที่แม้ในยามเศรษฐกิจฝืดเคืองในยุคนั้นเนี่ยท่านก็สามารถทำบุญด้วย น้ำต้มผักกาดดองนะจ๊ะแล้วก็เข้าไปเกียนจนกระทั่งบุญที่ท่านทำเนี่ยในยามยากเนี่ยทำให้ท่านกลับมามีชีวิตมีเศรษฐกิจมีฐานะที่รุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมอีกก็ด้วยใจใส และก็ใจสู้ไม่ทิ้งบุญไม่ทิ้ง การสร้างบารมีทำให้ทุกอย่างวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสได้ปัญหาหนักก็กลายเป็นปัญหาเบาได้ใจใสและใจสู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นจ้า
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
เห็นบอกว่าที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กในปีนี้ก็มีข่าวดีที่พระอาจารย์จะได้สร้างวิหารพระเดชพระคุณหลวงปู่ตรงนี้
อืม
ทำไมพระอาจารย์ถึงได้มีโปรเจกต์นี้เจ้าคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์
ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำมีทั่วโลกเลย เวลาเราจัดงานที่เนื่องด้วยหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีเนี่ยจะมีลูกศิษย์หลานศิษย์ของหลวงปู่มาร่วมงานบุญอย่างต่อเนื่องและคับคั่ง มากเลยจากสถิติที่พี่จัดงานบุญเกี่ยวกับหลวงปู่มาสิบห้าปีเนี่ยเราพบว่า ทั้งญาติโยมที่มาร่วมงานบุญ โดยภาวะปกติก็มากันเป็นร้อยคนนะจ๊ะวันเข้าถึงธรรมก็ดีวันเกิดหลวงปู่ก็ดีมีผู้มาร่วมงานบุญเนี่ยเกือบร้อยคนทุกงานเลยบางวันบางงานเนี่ยตรงกับวันธรรมดาก็มีผู้คนมาทำบุญถึง ห้าสิบหกสิบ คนแล้วก็ภัตตาหารที่มาออกโรงทานหรือถวายพระเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยในทุกครั้งที่เราจัดงานเราก็เลยพบว่าหลวงปู่เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมคนไทยที่โจฮันเนสเบิร์กแล้วก็คนไทยในที่นี่มากเลย แล้วก็รูปของหลวงปู่ที่อยู่ที่วัดเนี่ยมีผู้มาขอมากมีผู้ขอไปติดที่บ้านจำนวนมากเลย เราจึงพบว่าถ้าเราจะมีวิหารของหลวงปู่เพื่อเป็นที่สักการะบูชาหลวงปู่เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่เนี่ยให้ผู้คนที่มาวัดเนี่ยได้มีสถานที่ในการสักการะหลวงปู่ด้วยการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติบูชาและอามิสบูชาด้วยพวงมาลัยก็ดีด้วยปัจจัยไทยธรรมก็ดีหลวงพี่ว่าน่าจะเป็นที่ต้องการแล้วเป็นสุดยอดความปรารถนาของพวกเราที่นี่เราจึงได้ดำริ การสร้างวิหารหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรแห่งประเทศแอฟริกาใต้ให้เกิดขึ้นบนเนื้อที่สองร้อยตารางเมตรที่วัดของเราซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ของศาลาศาลาหลังเดิมหลังเก่าซึ่งหลังคามุงด้วยหญ้าพื้นที่ตรงนี้เราคิดจะพัฒนามานานแล้วและประกอบกับเรา มีความตั้งใจจะสร้างวิหารหลวงปู่วัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีผู้เป็นครูบาอาจารย์ของเราจึงได้นำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมาขอแบบแปลนขออนุญาตในการพัฒนาจากศาลาหลังเดิมเนี่ยให้กลายเป็นวิหารหลวงปู่วัดปากน้ำเพื่อเป้าหมายที่เราจะได้สักการะบูชาท่านอย่างสูงสุดต่อไป จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะได้มีส่วนร่วมในการ สถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีแห่งประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งจะเป็นวิหารแรกของ ทวีปแอฟริกาเป็นวิหารหลวงปู่วัดปากน้ำของ ทวีปแอฟริกาเป็นครั้งแรกที่จะเกิดขึ้นณแผ่นดินแอฟริกาจึงขอ ทุกท่านนะได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง สถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีแห่งแรกของทวีปแอฟริกาให้เกิดขึ้นโดยเร็ววันจ้า
โอ้
ส
เจริญพร
สาธุครับโอ้โหเป็นทั้งวัดแรกด้วยวิหารหลังแรกด้วยดังนั้นเนี่ยโอ้โหสาธุชนที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยครับถ้าอยากจะร่วมบุญหรืออยากมีส่วนร่วมในการสถาปนาเนี่ยสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางโซเชียลมีเดียช่องทางใดบ้างครับพระอาจารย์หรือว่าสอบถามทางไหนได้บ้างครับ
าธุ วิหารแรก โอ้โฮ
จ้ะเดี๋ยวจะบอกไลน์ให้นะทาง ไลน์ ไอ ดี พี กิจสกลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ต่างๆของผู้ประสานงานที่ประเทศไทยก็คือคุณเอี้ยงอภิญญาก็จะเป็นผู้ที่ติดต่อประสานงานที่เมืองไทยให้ก็ขอเชิญทุกท่านนะได้ติดต่อแล้วก็ร่วมบุญร่วมใจสร้างบุญกันเพื่อเราได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์ติดตามหลวงปู่วัดปากน้ำไปทุกที่ทุกแห่งทุกหนถ้าไปเกิดที่ใด เราจะตามไปเกิดร่วมกับท่านแล้วก็ได้สร้างบุญสร้างบารมีติดตามท่านต่อไปอย่างมีความสุขตราบทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจ้า
อืมสาธุครับ
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ โอ้โฮ ต้องบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยก็ลุยในการทั้งสร้างวัดสร้างคนนะคะ
อืม
แล้วก็สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น ทีนี้เจ้าค่ะต้องสอบถามถึงเป้าหมาย เพราะว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตที่ประเทศแอฟริกาใต้เราจะมีถึงสองวัดนะเจ้าค่ะ เป้าหมายต่อไปของพระอาจารย์หรือว่าทีมงานจะเป็นอย่างไรเจ้าคะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่ประเทศแอฟริกาใต้เจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพิธีกรเป้าหมายของหมู่คณะของเราก็คือต้องย้อนไป ถึงสมัยที่คุณครูแม่ใหญ่หลวงพ่อธัมมชโยท่านได้เคยมอบหมายภารกิจนี้ให้กับหลวงพี่และกับบุคคลในยุคบุกเบิกของการสร้างวัดที่แอฟริกาใต้ท่านบอกว่าให้เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในแอฟริกาเขารอเราอยู่ให้เราทำหน้าที่เป็นแสงสว่างที่นี่เป็นแผ่นดินที่วิเศษเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินเพชรพลอยทั้งแผ่นดินและผู้คนเนี่ยเขามีบุญอยู่เราต้องไปทำหน้าที่เป็นจุดประกายแสงสว่างให้กับเขาให้เขาเข้าถึงสันติสุขภายในเข้าถึงพระธรรมกายภายในท่านบอกว่าให้ไปดูให้ทั่วๆเลยว่าที่แอฟริกานั้นมีตรงไหนบ้างเป็นยังไงบ้างบ้านเมืองวัฒนธรรมความเป็นอยู่ภูมิประเทศภูมิอากาศเป็นยังไงบ้างแล้วให้ไปศึกษาดูว่าเราจะสามารถปักหลักได้ในทุกประเทศได้ไหมท่านบอกว่าอยากจะให้คนทุกเผ่าพันธุ์เลยในแอฟริกามานั่งสมาธิรวมกันให้คนทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์มานั่งสมาธิรวมกัน ในแผ่นดินแอฟริกาให้ได้เพื่อจะได้ ให้ความแตกต่างนั้นกลายเป็นสิ่งเดียวกันก็คือให้ลืมความแตกต่างภายนอกเพื่อเราจะได้เข้าถึงความเหมือนกันภายในก็คือธรรมะภายในแสงสว่างภายในพระธรรมกายภายในเป็นสิ่งที่เหมือนกันของทุกคนทั่วโลก ละวางความเชื่อละวางความยึดมั่นถือมั่นภายนอกเอาไว้แล้วเราจะเข้าถึงความเหมือนกันภายในก็คือพระธรรมกายภายในนี่คือเป้าหมายที่เราต้องการให้รวมตัวของคนแอฟริกาทุกเผ่าพันธุ์ทุกชาติห้าสิบกว่าประเทศเนี่ยทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยให้มารวมตัวกันแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันนี่คือเป้าหมายที่สูงสุดและยิ่งใหญ่ที่คุณครูใหญ่ท่านได้เคยมอบให้กับหมู่คณะในยุคแรกจ้า
โอ้สาธุครับ
สาธุเจ้าค่ะ
พระอาจารย์ครับคำถามสุดท้ายในฐานะที่พระอาจารย์มารายการผู้ออกแบบชีวิตออนซูมนะครับอยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าต่อจากนี้ไปพระอาจารย์จะออกแบบชีวิตในเพศสมณะของพระอาจารย์อย่างไรครับ
เจริญพร เป้าหมายชีวิตของการบวชนั้นก็คือไปถึงพระนิพพานก่อนไปถึงพระนิพพานเนี่ยก่อนที่ไปถึงที่สุดแห่งธรรมตามที่ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านได้ มอบหมายให้พวกเราเนี่ยก็คือต้องฝึกฝนตนเองจ้ะภารกิจสำคัญของเราทุกคนเลยทั่วโลกก็คือฝึกฝนตนเองฝึกฝนด้าน สมาธินะฝึกใจของเราให้เข้าถึงธรรมะให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในเข้าถึงวิชาธรรมกายแล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นยอดกัลยาณมิตรให้กับชาวโลกด้วยยิ่งเราอยู่ในต่างประเทศอยู่ในต่างแดนอยู่ในถิ่นที่ห่างไกลจากบ้านเมืองของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอดทนต้องอดทนตามหลักของโอวาทปาติโมกข์นะอดทนอย่างมีเป้าหมายเพราะเป้าหมายเราคือไปพระนิพพานไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก ต้องใช้กำลัง ความเป็นทีมความเป็นหมู่คณะดังนั้นเนี่ยเราไปคนเดียวเราก็ไปคนเดียวเราไปได้สะดวก ก้าวไปสบายแต่ไปได้ไม่ไกลนะจ๊ะแต่ถ้าไปเป็นทีมเนี่ยเราจะไปช้านิดนึงแต่เราไปได้ไกลไปได้อย่างมั่นคงนี่คือวาทะที่สำคัญมากในการสร้างบารมีดังนั้นหมู่คณะของเราเน้นการสร้างบารมีเป็นทีมดังนั้นต้องอดทนอย่างมากๆอดทนอดกลั้นเพราะเราเป้าหมายเราเราใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆความอดทนเป็นสำคัญเลยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะเราต้องไปเป็นทีมก้าวไปอาจจะไม่เร็วมากนักแต่จะก้าวอย่างมั่นคงจะก้าวอย่างมั่นคงก้าวอย่างสุขสบาย ไปเดี่ยวก้าวอย่างสุขสบายก็จริงแต่ว่าไปได้ ไม่ไกลแต่ไปเป็นทีมเนี่ยไปได้อาจจะช้านิดนึงแต่ไปได้ไกลและไปได้มั่นคงมากกว่าดังนั้นจะไปที่สุดแห่งธรรมได้ไปถึงพระนิพพานได้ต้องสร้างบารมีเป็นทีมและไปด้วยกันเป็นทีมก็ต้องอดทนอดกลั้นเพื่อฝ่าฟันถึงเป้าหมายที่จะไปถึงที่สุดธรรมตามมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ของคุณครูแม่ใหญ่ของหลวงปู่วัดปากน้ำร่วมกัน เจริญพร
สาธ
สา ธุคุรับ
เจ้าค่ะ
โอ้ฟังพระอาจารย์แล้วนะครับในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีกำลังใจมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบคุณนะครับพระครูภาวนาคุณวิเทศนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กประเทศแอฟริกาใต้นะครับที่ได้มาร่วมกันสนทนากันครับพระอาจารย์ครับ
กราบขอบคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพิธีกร อิมและแอนและกับผู้ชมทั่วโลกขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์จงบังเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการผู้ออกแบบชีวิตทุกท่านทั่วโลกจ้า
สาธุ
สาธ
ุ นะคะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเอง แล้วก็คนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันสุชาดาระยะอิน คุณรณกรเอี่ยมกำชัย แล้วก็ทีมงานนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรแล้วแต่ใจ ของเรา